พี่ชายข้า เอาเอาไปเก็บจ้า คนขายเกาะมาแล้ว อ้าว
ขอบขอบคุณครับ
ครับผม
อบอุ่นจัง
มิเชอร์
<laughs> ว่ายังไงจ๊ะ
ขอตังค์หน่อย
แกไปฆ่าเขาทำไม
ขอตังค์หน่อย
โอเค
หึใครพูดอะไรวะ เออเออเออ
เอามึงแทงทำไม
ใครพูดอะไรวะ อะไรอะอะไรอะ
ไหนนี่พี่เหรอ
อะไรอะ
พี่พี่มึงเหรอ
ใช่ ใช่
เอ้า
พี่ชายข้าเอง
เออดีสวย สวย
สายเลือด
อืม
สวัสดีครับ
พี่พี่ชายข้าเขามาขายเกาะให้ท่านแล้ว
เอาเอากี่ตัวครับ
ท่านท่านเอากี่ตัวพี่ชายข้า
ไม่เอาแล้วครับ
อุ๊ยเอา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 ยี่สิบตัวก็ได้จ้ะป๊าป๊า
แม่เขาไม่เอาแล้วนี่มึงเห็นไหมนะ
แทงทำไมเหรอครับ
ยังไง
อะไรวะ
พี่ปีอะแทงเราไหม
แทงอะไรวะ
มึงแทงลูกกูอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ ไม่ไม่มีเสียงฮัลโหล
ถ้าเขาถามว่ามึงก็ตอบเขาสิ
ใช่หมายถึงอะไรอ่ะ
เขาพี่พี่ชายข้าเขาถามท่านว่าแทงแทงทำไม
น้องผมผมก็เลยแทงเล่นเฉยๆครับ
เรารู้จักกันป่ะครับ
หมายถึงอะไรครับ
เข้ามากับผมไง
เอาผมผมรู้จักน้องชายผมไหม
แล้วผมรู้จักคุณไหม
ก็ผมไม่รู้จักไง
ท่านปี
แล้วคุณมาแทงคนที่มาผมได้ไงอ่ะ
ข้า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 ขอละพี่ชายข้า
อืม
ปกติผมเจอผมก็แทงกันเล่นมันก็แทงผมผมก็แทงมันไง
แล้วผมรู้จักคุณเหรอ
ก็ผมก็ไม่รู้จักคุณเหมือนกันไง
อืม
แต่เขามากับผมไง
มึงไปเล่นแค่นั้นแหละวะ
เข้าใจได้ครับ
อืมแล้วคุณจะแทงทำไมครับ
ก็ก็ผมเล่นเล่นกับมันไงครับปกติ
ไอ้ยเองแทงเขาคืนดิ ไม่มีอาวุธนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่จ้ะพี่ชายข้าครับข้าไม่มีอาวุธ โอ้เขาว่าท่านท่านใจเย็นก่อนดีกว่าเนาะ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
ข้าข้าแต่ท่านปีข้าข้ากำลังรับของให้พี่ชายข้าอยู่ข้าอยู่นะ
อ่าเข้าใจแล้วทำไมอ่ะก็ก็เพิ่งมาก็ไม่รู้ว่ามากับเขาไงถูกไหม
ใช่
อ่า ก็ถ้ารู้ก็ไม่แทงอยู่แล้วไงก็ไม่รู้ไง ผมขอโทษแล้วกันครับ ผมไม่รู้ไง ผมนึกว่าน้องมันมาคนเดียวมันมากับ มีรถเอ้ยไม่ใช่มีรถมีเชิงไง
ไปไหนก็ไปครับ
เราโจ้ไปชั้นสองปะ
ข้า ข้าขอข้าขอโทษท่านขอโทษ
ปินเจอกันน้อง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
คบคนมารยาทต่ำจังวะ
ครับพี่
ข้าข้าจะเลือกคบพี่ชายข้าโทษเดี๋ยวข้ารับเกาะให้ต่อดีกว่า ท่านท่านรอแป๊บนึงนะ
รอบหน้าถ้ากูแทงมึงไม่ได้กูจะไม่เล่นกับมึงละ
เอ้า เฮียอะไรนี่ คือคืออะไรเนี่ยพี่ชายข้าข้าผิดเหรอ พี่ชายข้าในตัวท่านมีกี่ตัวแล้วเหรอ
ยี่สิบครับ
ยี่ยี่สิบ แล้ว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 ในตู้ล่ะ
มีเยอะแล้ว
มันมันพอไหมอ่ะไม่ข้าข้างงเขาเฮียข้าโดนเกลียดไปด้วยเลยคืออะไรเนี่ยเขาข้าไปทำอะไรให้นี่
พอแล้ว
แต่ตอนนั้นข้าไม่ได้เล่นกับเขาเฮียแล้วแล้วมาพูดแบบเนี้ยนะ
ไม่เป็นไรคนเราเป็นอย่างนี้แหละมีหลายประเภท เลือกเอาเองจะเป็นประเภทไหน เดี๋ยวน้อง
ข้าต้อง
ใจเย็นไม่ต้อง กระโตกกระตาก
โอ้ยเฮียบางทีข้าก็ไม่ใช่ตัวตลกที่ใครจะมาทำอะไรก็ได้อะ ท่านยังไม่เคยทำกับข้าแบบนี้เลยถึงทำแล้วก็เล่นกันไอ้เฮียเหมือนข้าเป็นตัวตลกอะตอนเนี้ยท่านรู้ว่า ว่าใครจะทำอะไรกับข้าก็ได้ท่านรู้ว่า
เข้าใจ
ข้าเห็นแก่ท่านนะข้าไม่อยากกลับไปเป็นแบบเดิมนะ ข้าไม่ใช่ตัวตลกด้วย
อืมอย่าไปนี่เลย คิดมาก
ข้าไม่ได้คิดมากอยู่แล้วถ้า ท่านไปพี่ชายข้าท่านไปกี่โมงเหรอไปรับที่ถ้ามันสามทุ่มเราก็ยังไปรับที่เลเบลทะเลทรายได้ไงคนน่าจะเยอะกว่าไปกันไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปชิวๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนสบายสบาย
เฮียแล้วอยู่มาด่าพานที่ข้าเฮียถ้าแทงเล่นไม่ได้ไอ้เฮียแล้วข้าถามว่ามันจำเป็นต้องแทงเหรอวะท่านไม่เห็นทำกับข้าเลย
ไม่เป็นไร
หวยแม่งมองข้าเป็นตัวตลกนี่หว่า ถ้างั้นน่ะพี่ชายข้าใช่ไหมล่ะ โอ้
มึงตัวตลกสำหรับใครกูไม่รู้หรอกเป็นน้องกูแค่นั้นแหละ
เห็นแก่ท่านข้าไม่อยากกลับไปทำอะไรแบบเดิมนะไม่อยากมีอะไรอย่างเดิมนะก็ไม่ใช่ตัวตลกอะข้าข้าเป็นได้แค่ข้าเป็นได้แค่ให้ท่านคนเดียวเท่านั้นแหละข้าไม่สนละ ไปจากพี่ชายข้าเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า ไป เลเวลทะเลทรายก็ได้จากพี่ชายข้าเผื่อที่นั่นคนจะเยอะกว่าไงเราจะได้ได้
จะได้รู้ว่าใครเป็นยังไงไงแต่ละคนก็ปกติอยู่แล้ว
มันจะกลายเป็นบางมาก
ขึ้นรถไปทึบ เค โอ ดีหน่อยครับ
ล้มเร็ว
ขึ้นรถไปทึบ เค โอ ดีหน่อย
ใช่ครับภาพนั้นเลย
เฮ้ยโหลโหลพี่พี่
รถ ขึ้นรถไปกระทืบ เค โอ ดีหน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลฟังฟัง
ด้วย
ขึ้นรถไปทึบ เค โอ ดีหน่อยครับ
พี่นโมบอกว่าขึ้นรถไป
กระทืบ เค โอ ดีให้ผมหน่อย
ได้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 
ขึ้นรถเลยครับพี่นโม
โอ้
เวสไซด์เหรอครับ
ก็น่าจะแบบพวกแลนด์มาร์คไปแลนด์มาร์ค
อยู่เลเวลเอเลเวลล่างล่าสุดนะ
ตรงไหนครับ
ล่างเหรอ
ล่างครับเบลล่างล่าสุด
ไปเจอนี่คือให้ทำไงครับแจ็คแทงเลยเหรอหรือว่าไงครับ
ใช่ครับแทงแล้วไม่ต้องพูดหรอก
ไม่ต้องพูดอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นั้นเจอก็แทงเลยตามนั้น
เอาแทงฮิโรชิใช่ไหมแทงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
เค โอ ดี
อ๋อโอเคโอเค
อีทำดีๆเออ
เกือบเกือบเกือบโทษทีดีนะถามก่อน
อันนี้คือเราไม่ต้องถามถึงเหตุผลแล้วใช่ไหม
ตามตามแจ็คเลยตามแจ็คเลย
รู้เรื่องครับ
ไปรวมไหนอะเบลล่าง
อ่าไม่ไม่ใช่ก็เจอ เค โอ ดี เบลล่างล่าสุดอะแจ็คบอกแล้วก็เจอปุ๊บก็แทงเลย เจอแล้วเจอแล้วตายแล้วตาย
ตัวเดียวเหรอ
เหลือคนนึงเหลือคนนึง เอาวอลเรียกเพื่อนแล้วนะเดี๋ยวเพื่อนน่าจะมา
เลย
ดูข้างบนหน่อยเหมือนจะมีข้างบนด้วยนะ
ไม่ดู
มีคนเฝ้าข้างล่างไว้ด้วยนะ
ดูดูดู
เดี๋ยวกูเฝ้าข้างล่างไว้ให้
ศพเอาศพมาข้างใน
ไม่ไม่ดูดูดีๆนะพี่ว่า
มีมี
ข้างบนชั้นสองชั้นสอง
เชื่อมชั้นลอยชั้นลอยชั้นลอยบันไดทางขวา
มียัดเจน
หมดข้างล่างเดี๋ยวเขามาชุบนะ
เอาศพมาข้างหลัง
เนี่ยก็ไหนอะ
มีบันได
ยัดลุงเดย์ค่อยๆค่อยๆออกพี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยัดไม่ต้องรีบยัด
อยู่อยู่ตรงไหนกันอะ
เลเวลล่าง
ล่างล่าง
เอาให้เขาไฮไลท์หมดเลยเว้ย
อะไรยังอ่ะ
แคบเว้ย
ไม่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 ที่แคบ
ค่อยแทงเอามีดแรงๆไปแทงเลยไอแลนด์น่ะสวิตเบดอ่ะไป
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงจะได้ไม่ต้องมาโดนหม่งกันเว้ย ไอ้
ลุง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 พี่เฟดออกพี่เฟด
พี่ไปรวมข้างล่างตรงกลาง
เออเออเออ
ต้องแย่งกันได้ไหมสองคนคุยกันก็พอมันพื้นที่มันนิดเดียวเองอย่าแย่งกันได้ไหม
ไม่ต้องเข้าไปแล้วพี่เออเอา
โอ้อย่าหูดับได้ไหมเฮ้ยคนเดียว
ยัดพี่เออ มันใจใจเย็นๆดิพี่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องเข้าไปเสริมแล้ว
มูลมูลมึงก็ต้องไอ้นี่เว้ยมึงก็ต้องแบบไอ้นี่หน่อยเน้นหน่อย
ผมบอกไปแล้วพี่แต่ว่าช็อตนั้นไม่รู้ผมบอกเขาบอกแล้วว่าค่อยๆเอาออกมีดพี่ไม่ต้องรีบออกก็ได้พี่ค่อยๆออกก็ได้
ปีนะ
ตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้ว
เออเมื่อกี้พี่ตาย
เอ้า
กดผิดกดผิด พี่เดี๋ยวพัก
เออพี่สวนไปแล้วอ่ะ
อืม
แทง
เอาเราเราไม่ได้มีกับไอ้นี่หรอ
นี่ก็ ที่แต่จะเอาให้เอาเค
yes yes โอเค
อ่า จะเล่นนี่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตามไม่ทัน โอเค
กูอ่ะกูบอก
พี่ต๊อดยังไม่มาเหรอ
ยังยังยัง
เขาจะมาตีไวเบเว้ยมึงจะทำกูทำไมนี่
ฮะ
ใจเย็น
โอ้มันใช่ไหมนี่ว่ามันแปลกๆแล้ว ว่ามันไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยเขาพูดอะไร
โอชาพูดดีว่า อ๋อไม่มีอะไรครับพอดีผมแทงเล่น
ฮัลโหลครับ เค โอ ดี ไม่ต้องตกใจนะครับพอดีอยากแทงเล่นๆเฉย
ๆโอเคครับเอาเรากลับไปใช่ไหมครับพี่
อะไรนะครับผม
ๆพอดีอยากแทงเล่นๆเฉย
อยู่ต่ำๆก็ดีอยู่แล้ว
เอ็มดี ไปห่อ
กลับกลับกลับหัวใจหัวใจต่อต่อ